ก็ ภาวนา ให้น้อยนึงก็เอา ขอให้ได้ทำ ขอให้ได้ปฏิบัติไว้ก่อน ถึงคราว ที่จะมากขึ้น ก็คงมากขึ้น โดยลำดับ คงได้ปฏิบัติโดยลำดับ ในคราวที่เราคลุกคลัก อยู่กับการเกิดการตาย อยู่กับช่วงระยะเวลา ที่ไม่มี พระพุทธเจ้า บัณฑิตนักปราชญ์ ผู้เป็นนายแห่งธรรมะทั้งหลายไม่มี ในโลกนี้ เราก็ไม่ได้ทำ ก็เกิดเปล่าก็ตายเปล่า ไม่ได้ยังประโยชน์ อันสูงสุดของการเกิด มาของตน บุคคลผู้ ประจวบเหมาะ กับการจะได้เกิดเท่านั้น คือเกิดนั้นได้เกิดแน่ แต่ประจวบเหมาะกับกาลสมัย ในเวลานั้นๆว่าบุคคล ที่จะได้ถือกำเนิดเกิดมา ในช่วงระยะเวลามีพระพุทธเจ้า มีศาสนาของพระพุทธเจ้า มีผู้แสดงธรรมมีผู้สืบธรรมะ มีผู้ ประพฤติปฏิบัติตน ของตนแล้ว ประกาศเส้นทางอันเป็นมัชฌิมา ปฏิปทาประกาศเส้นทาง ไว้ในท่ามกลางของ เราทั้งหลายเช่นชีวิตนี้ พระพุทธเจ้าคือพระธรรมคำสั่งสอนของพระองค์ยังอยู่ พระธรรมประสงค์ ยังอยู่ การประพฤติการบำเพ็ญ การปฏิบัติตนของตน ในตัวเรา ท่านทั้งหลายก็พอเป็นพอไป พอได้ฝืนพอได้ฝึกพอได้ทน พอได้น้อมตนของตน มาสู่การ ปฏิบัติการภาวนา ผู้บวชก็ได้บวช ได้ถือเนกขัมมะ อันเป็นส่วน สูง ของการบำเพ็ญ บารมีของตน ได้รักษาพระวินัย คือศีลที่พระพุทธองค์ ทรงบัญญัติไว้ ให้เหมาะแก่ บรรพชิตนักบวชทั้งหลายว่า บรรพชิตนักบวช คือ พระภิกษุสามเณร ผู้ครองตนในการเป็นนักบวช ต้องทำตัวอย่างนี้ต้องปฏิบัติตัวอย่างนี้ต้องบำเพ็ญตัวอย่างนี้ นี่ท่านวางเอาไว้ เพื่อให้เกิดศรัทธา เพื่อให้ชนชาวทั้งหลาย เขาเกิดศรัทธาปสาทะ ด้วยความเลื่อมใสด้วยความยินดีด้วยความพอใจ ต่อบรรพชิตนักบวชเหล่าหนึ่งเหล่าใดแล้ว เขา จะได้ให้การบำรุง จะได้ให้การ ที่ อุปถัมภ์อุปถัมภ์การเป็นอยู่ทั้งหลาย อย่างนี้เป็นต้น เพราะเรา หรือบรรดานักบวชทั้งหลายก็ไม่ลำบาก ในเรื่องของอาหารการอยู่กินในเรื่องการเป็นอยู่ ในเรื่องการเป็นไปทั้งหลาย ท่านไม่ลำบากเราไม่ลำบาก เมื่อพระท่านทั้งหลายไม่ลำบากแล้ว ท่านก็จะประพฤติปฏิบัติบำเพ็ญ ในตนของท่าน ได้โดยลำดับในความเป็นพระภิกษุสามเณรในความเป็นนักบวช ในความที่ ตนของท่านทั้งหลายเหล่านั้นจะ ครอง สมณเพศ ให้เกิดประโยชน์ แก่โลกโดยลำดับไป ในการยังประโยชน์ให้เกิดแก่โลกนั้นนะ เกิดได้หลาย ระดับระดับอย่างหยาบระดับอย่างกลาง ระดับอย่างสูงสุด ระดับอย่างสูงสุดก็คือ ท่านเป็นพระ อริยอรหันต์แล้ว ระดับกลางก็คือเป็น ผู้ปฏิบัติอยู่ พยายามละคลายหน่ายวางรักโลภโกรธหลงอยู่ ระดับต้น ก็คือสมมุติสงฆ์ทั่วไป ครองพระกาสายะ มาประกาศตน ว่าเป็นนักบวชอย่างนี้บุคคลเหล่านั้นก็ยัง เป็นผู้ปฏิบัติตน เป็นผู้ครองตนในความเป็น เนื้อนาบุญของโลกได้บ้าง อันนี้ ก็ได้อยู่แต่มันก็ไม่มากท่ามกลางก็ไม่มาก ถึงที่สุดแล้ว มากสุดเลย อันนี้คือ มองไปส่วนได้มองไปเป็นส่วนได้มองไปเป็นรายได้ที่จะเกิดที่จะมี ขึ้นมา เพราะได้ประจวบเหมาะกับกาลสมัย ได้เกิดในภูมิถิ่นสถานประเทศที่ดี ได้ตั้งตนของตนอย่างเหมาะอย่างควร ได้ยินดีพอใจฝักใฝ่ ในการปฏิบัติในการบำเพ็ญ แล้วก็ชื่อว่า เราได้การเคลื่อนตัว ได้การหมุนตัว ได้การก้าวเดินไปโดยลำดับ โดยลำดับ อันนี้ก็เป็นที่ อิ่มใจเป็นที่สุขใจได้บ้างเมื่อมานึกถึง ประเด็นนี้ชีวิตเรา ที่ได้ปฏิบัติชีวิตเราที่ได้บำเพ็ญชีวิตเรา ที่ได้ ประจวบเหมาะกับกาลสมัยไม่ล่าช้าไปกว่านี้ ถ้าล่าช้าไปกว่านี้ ก็นับ อยู่ในห่วง แห่งความยากยิ่งยิ่งขึ้นไป ช่วงระยะนี้ช่วงระยะเวลานี้ เราก็เป็นช่วงที่ ยังพอได้หนทางที่ตรงที่ถูกต้อง เพราะบรรดานักบวชทั้งหลาย และผู้ที่เป็นผู้นำ ของจิตวิญญาณในหมู่ชนทั้งหลาย ก็ยังพอประพฤติปฏิบัติได้ดีอยู่ ได้เป็นประจักษ์พยานอยู่ นับตั้งแต่กึ่งพุทธกาลก่อนกึ่งพุทธกาล มาจนถึง ยุคนี้สมัยนี้ช่วงนี้ เป็นช่วงคาบเกี่ยว ของกึ่งพุทธกาลพอดีเลย พอดี ก็คาบเกี่ยวก็คือถ้านับย้อนหลังไป 2,500 สัก60 ปี 70 ปี 80 ปี นับจากนั้นมาเนี่ยก็60 ปี 70 ปี ก็ยังมีผู้ ประพฤติดีประพฤติชอบเป็นหลักฐานพยาน ในพระศาสนานี้อยู่ เราเป็นอนุชนได้มาบวชทีหลังได้มาบำเพ็ญในภายหลัง ก็ได้เห็น แบบอย่าง ได้เห็นตัวอย่างของบุคคล เหล่านั้น เมื่อเราได้เห็น ตัวอย่างของบุคคลผู้ถึงธรรมะ เราก็ได้กำลังใจ เราก็ได้กำลังใจได้ความเชื่อใจได้ความเชื่อมั่น ต่อการปฏิบัติต่อการบำเพ็ญ นะก็ไม่มีความ ละล้าละหลังนะไม่มีความ หน่วงเหนียวดึงตัวให้ช้า แล้วก็จะมีแต่เพิ่ม นิสัยปนิสัย นะ ให้มีให้ปรากฏในตัวของตัวเอง ดังว่าแต่ว่าแต่แรกนั่นนะว่าจะกี่มากจะกี่น้อยก็ตาม ขอให้เราได้ทำ ทำแล้วมันรู้สึกดี ทำแล้วรู้สึกเป็นบุญทำแล้วรู้สึกสงบทำแล้วรู้สึก ได้กำลัง ในตนของตน นะ ก็เป็นอันถูกต้อง เป็นอันตรง ถูกต้องและ เหมาะควรทีเดียว นะในตัวของเราทั้งหลายความ ที่อยู่ในระหว่าง ข้อสงสัย หรืออยู่ในระหว่างที่เรา กำลัง ก้าวเดินไปเนี่ย มันก็ต้องมีคิดขึ้นมาเป็นข้อกังขามีคิดขึ้นมาเป็น ข้อวิจิกิจฉา คือความสงสัย ความลังเลอยู่บ้าง เพราะเราไปเทียบเคียงกับพฤติกรรม ของพระ ทั้งหลาย ที่ ให้เราได้เห็นอิเล็กเคขลาบ้างหรือให้เราได้เห็นที่ ท่านประพฤติดีประพฤติชอบ อย่างนี้ ก็เทียบเคียงกัน ระหว่าง เพชรกับถ่านไฟ ก็เอามาเทียบเคียงกันเอาเพชรมาก้อนหนึ่งเอาทองคำมาก้อนหนึ่ง เอาถ่านไฟมาก้อนหนึ่งเอา ขี้โคลน มาก้อนหนึ่ง เอามาเทียบเคียงกันแล้ว มันก็มีประโยชน์ มีประโยชน์หลายสถานเหมือนกัน คือมีประโยชน์ตามหน้าที่ เพชรมีมูลค่าสูง เมื่อเราต้องการประดับเท่านั้น แต่เมื่อเราต้องการหุงต้ม ถ่านดำๆมีมูลค่าสูง เมื่อเราต้องการปลูก ดอกบัวหรือปลูกพืชผักเราก็ต้องอาศัยขี้โคลนขี้ดิน แต่เมื่อเราต้องการสิ่งที่มีมูลค่า มากเราก็ต้องการทองคำมันเป็นอย่างนั้นมันไม่ได้ นะมีดีมีร้ายสุดๆโดยสุดส่วน พระที่ท่านดี ก็เป็นเพชรพลอย เป็นทองคำ พระที่ท่านไม่ดี มันก็ปกติ มันก็ธรรมดา นั่นในโลกนี้ แม้กระทั่งเดรัจฉาน เขาอยู่ของเขาเขาเป็นของเขาเนี่ยเราก็ไม่ควร ไป เบียดเบียน ไม่ควรไป ย่ำยีหรือไม่ควรไปดูหมิ่นดูถูก อันนั้นการที่เราจะไปเอาดีแต่ตัว เอาชั่วเติมคนอื่นสัตว์อื่นเนี่ยไม่ควร อันนี้เป็นกิริยาที่ องค์หลวงปู่มั่นปริทัตโตองค์ท่านไม่ให้ทำเลย องค์หลวงปู่ชามาปุญโญ ท่านไม่ให้ ว่าในประเด็นนี้เลยเพราะมันเป็นโทษ เป็นโทษไม่งาม ใครจะดีใครจะร้ายใครจะเร็ว ใครจะตามซามใครจะชั่วช้าก็เป็นกรรมเป็นเวรของเขาเองแหละ ใครจะดีจะเด่นจะเลอจะเลิศจะงาม ก็เป็นบุญของเขา เท่านั้น ตัวเราของเราต่างหาก ที่จะต้อง มาเทียบเคียงว่าอ๋อทองคำก็มีคุณค่า ที่เปลือกขี้โคลนก็มีคุณค่า มันจึงอยู่ด้วยกัน ได้สบายเมื่ออยู่ด้วยกันแล้วก็ไม่แยก ไม่จำเป็นต้องแยกว่าอันเนี้ย มหานิกายอันเนี้ยธรรมยุตธรรมยุตกับมหานิกายแตกต่างกันยังไง นะก็เอากิริยาต่างๆเช่นการปฏิบัติการนุ่งห่ม หรือการขบฉัน นะหรือกิริยาต่างๆเหล่านั้น มาเป็นเครื่องแตก มาเป็นเครื่องแยกออก นะ ซึ่งมันไม่ควร นะไม่ควรที่จะเป็นอย่างนั้น แต่ก็เป็นไปตามอัธยาศัย คือให้เป็นไปตามอัธยาศัยเช่นองค์หลวงปู่มั่น องค์ท่านก็ไม่ปฏิเสธ นะพ่อแม่ครูอาจารย์ทั้งหลาย ฝ่ายมหานิกาย เพราะใน ใจของท่านไม่มี นะไม่มีนิกายนั้นไม่มีนิกายนี้ มีแต่ ปฏิบัติตนให้ยิ่งขึ้นไปเป็นมหามหา มีแต่ประพฤติปฏิบัติตนให้หยุดอยู่ให้นิ่งอยู่ เป็นยุติธรรม เป็นธรรมยุต มันก็มีอยู่เท่านั้น ถ้าทำศีลสมาธิปัญญาเป็นมหา มันก็เป็นนิกายะ คำว่านิกายะก็คือ มันได้ส่วน อันเป็นส่วนหลักใหญ่เพิ่มขึ้น ถ้าทำตนละด้วยราคะโทสะโมหะรักโลภโกรธหลงทั้งหลายนะ ตนก็ยุติด้วยธรรมะหยุดอยู่ด้วยธรรมะรู้หยุดรู้พอรู้ ประพฤติรู้ปฏิบัติรู้บำเพ็ญ ในตนของตนอย่างเนี้ย มันก็มีอยู่เท่านี้ นะไม่ใช่เอาการนุ่งห่มมาแยกกันเอาการเป็นอยู่มาแยกกัน นะซึ่งคนเรานะ มีอยู่สถานะเดียวก็คือเพื่อนตาย เพื่อนแก่เพื่อนเจ็บด้วยกันทั้งหมดนะ เป็นพระก็นุ่งห่มต่างกันบ้างขบฉันต่างกันบ้าง เป็นอยู่ต่างกันบ้าง มันก็ต่างอบรมต่าง การอบรมต่างการบ่มเพาะต่างการเป็นอยู่ ต่างจริตนิสัย ชอบยังไงก็ เป็นอย่างนั้น อายุอย่างนั้นยินดีพอใจอย่างนั้น แต่นั่นก็เป็นส่วนหนึ่ง ในพระศาสนานี้นะเป็น รูปลักษณ์หนึ่งในพระพุทธศาสนาก็ด้วยกัน นะก็อยู่ด้วยกัน นะถ้าเป็นผู้มั่นคงในศีลในพระธรรมในพระวินัยพยายาม นะครองตนในเพศภาวะความเป็นนักบวชแล้วเนี่ย นะก็เข้ากันได้ เป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน นะเพราะไม่ถือ ทิฏฐิไม่ถือมานะ นะไม่ถือฝักไม่ถือฝ่าย ไม่ถือ ความแตกความแยกแล้วออกไปจาก ตนของตนอย่างนี้ อันนี้คือ บอก ให้เราได้มองภาพรวม นะได้มองภาพรวม นะคือมันเป็น นะลักษณะธาตุอันเดียวกันนั่นนะ นะเหมือน เพชรกับถ่านไฟ นะมันก็มีรากเหง้าพอๆกันถ้าเอาเพชรไปเผา ไฟก็จะเหลือแต่ขี้เถ้า นะเอาถ่านไฟดำๆไปเผา ต้มแกงเสร็จแล้วก็จะเหลือแต่ขี้เถ้าเหมือนกัน เนื้อแท้ธรรมชาติเป็นอย่างนั้น แต่โดยการแยกเพื่อ นะให้ปฏิบัติได้ถูกต้องก็แยกเป็นส่วนๆไปแยกเป็นพวกๆไป แต่ไม่ได้แยกเพื่อให้มันแตกกัน นะแยกเพื่อให้ สะดวกต่อการปฏิบัติสะดวกต่อ การบำเพ็ญ อันนั้นเราอย่าไปติท่าน ว่าท่านเคร่ง หรือไปติท่านว่าท่านย่อหย่อน ก็อยู่ด้วยกันให้เป็นอยู่ด้วยกันให้ได้ อยู่เป็นก็เย็นสุข อยู่ได้ก็ได้สุข อยู่ไม่ได้ก็ไม่ได้ความสุขอยู่ไม่เป็นก็เดือดก็ร้อน ก็ถือ การทะเลาะเบาะแว้งอยู่ในจิตของตน อันนี้ท่านไม่ ให้ทำ ฉะนั้นถ้า จะสรุปรวมก็กล่าวได้ว่า ตัวเรา ผู้อยู่ ผู้ปฏิบัติอยู่ก็จงทำศีล จงทำจิตของตน จงทำปัญญาของตนให้เป็น อธิศีล มหาศีล อธิ จิตมหาจิตอธิปัญญาเป็นมหาปัญญา นะเราก็จะได้กายได้วาจาได้จิตใจที่ เป็นอธิศีลอธิสมาธิอธิจิตอธิปัญญาคือได้ ศีลที่สะอาดหมดจด วัดปฏิบัติข้อวินัยที่บริสุทธิ์ผุดผ่อง ในตนของตนได้ปัญญาตรงถูกต้อง และเมื่อตนปฏิบัติได้แล้วก็ถึง ความหยุดอยู่ ยุติแปลว่าหยุดลง นะยุติ นะแปลว่านิ่งอยู่ยุติแปลว่าสงบอยู่ ยุติแปลว่า ทรงไว้ซึ่งธรรมเป็นธรรมอยู่ ท่านจึงเอาคำว่าธรรมยุติธรรมยุตตะธรรมยุตโต นะมาใช้ ใน วงของพวกเรา ผู้ปฏิบัติเป็นพระดงเป็นพระป่า เอาไว้ปฏิบัติว่าทำให้มันดีทำให้มันยิ่งทำให้มันมากปวิตาบริกตาสังวัตันติทำให้เยอะทำให้มาก ปฏิบัติให้ดีปฏิบัติให้ควร แล้วอภิญญายะก็ความ ยิ่งขึ้นจากการรู้จากการแจ้งก็จะเกิดขึ้น ก็จะเป็นไป ในการปฏิบัติของเราท่านทั้งหลายนะฉะนั้น ให้เทียบเคียงกับการเป็นอยู่ของตนทุกวันทุกวัน นะ ศีลเป็นที่พอใจแก่ตนไหม จิตตภาวนาทำได้ดีทำได้มากไหม ปัญญาทำได้เหมาะได้ควรหรือยัง นะเราหยุดใจของตนต่อ อารมณ์ ในโลกทั้งหลายเมื่อราคะเกิดเมื่อกำหนัดเกิดเมื่อรักโลภโกรธหลงเกิดต้องแก้ไข โดยลำดับโดย ลำดับไปอย่างนี้ก็จะ ชื่อได้ว่าเป็นผู้ ทำประโยชน์ ตน ทำประโยชน์ท่านผู้อื่นทำประโยชน์โลก ให้เกิดให้มีขึ้น โดยลำดับ การทำหน้าที่ของ พระ ภิกษุสงฆ์ ก็ถือว่า ได้เป็นหน้าที่อันเหมาะอันควรโดยแท้